กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็ อ่ามีอะไรมาบอกนะสำหรับสาวกอ่าเกม One Piece นะใครเป็นสาวกเกม One Piece เหมือนผมก็ หาทุกภาคที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นภาคนี้แหละครับ ก็มีข่าวสารมาบอกเลยนะว่า เอ่อวันนี้นะฮะก็เป็นการทดสอบผมก็ได้ทดสอบไปแล้วนะฮะทุกท่านก็น่าจะทดสอบก็ จะมาบอกวิธีการอ่าดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็ติดตั้งนะเกม One Piece Fighting อ่า อ่าชื่อเกมอะไรลืมอีกแล้ว <laughs> One Piece นะฮะ Burning Will นะครับผมอ๋อนะประมาณนี้แหละนะฮะ One Piece Mobile นะฮะ Burning Will เนาะ ก็ประมาณว่า อ่าเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ลิงก์ของเว็บนี้เนาะก็ประมาณว่าเรามาเข้าตรงนี้แล้วใช่ไหมครับผมอ่าสมมุติ อ่าเข้าที่ลิงก์ที่ผมให้มาแล้วนะฮะเห็นไหมครับมันจะมีคำว่า Google นะฮะ Apple ไม่รู้โหลดยังไงนะฮะหาโหลดกันเอง <laughs> ก็เข้าตรงนี้แหละ Apple นะฮะแล้วก็ Account Manager นี่คือเกมนี้ผมขอบอกก่อนว่าเกมเนี้ย Account Manager ต้องทำทุกคนนะฮะ นะครับผม อ่า เข้ามาแล้วจะเป็นหน้าอย่างเงี้ย Account Manager นะฮะเพราะว่ามันจะเหมือนเกมเอ่อ มันจะเหมือนเกมเอ่อ Cookie Run นะฮะต้องทำไว้นะฮะสมัครใหม่ Create New Account นะฮะ อ่า Create New Account นี่ต้องทำนะฮะเพราะว่าเราจะไว้เติมคงเติมของเติมอ่ากาชานะฮะ อ่าโค้ดโค้ดอ่าโค้ดต่างๆต้องใส่ตรงนั้นนะครับผมเนาะ อ่าอันนี้ต้องทำด้วยส่วนคนที่ดาวน์โหลดก็ Apple ก็ Apple ไปนะฮะส่วนคนที่เป็น Google Play ก็ Google Play ไปนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยว สมัครก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะสมมุติเราเข้ามาที่ Google Play นะฮะสำหรับ Android นะครับผมเนาะ แล้วก็กดไปเลยครับ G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  ตั้งรหัสผ่านอะไรก็ได้ปั๊บปั๊บปั๊บนะฮะกดไปแล้วก็กดที่คำว่า sign in หรือ sign in แล้วแต่จะเรียกนะฮะ อ่ากดมาแล้วก็ ใส่ Gmail เลยผม อะไรก็ได้นะฮะปึ๊บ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  password อะไรก็ได้นะฮะ ขอให้เหมือนกันห้าห้านะครับผม อันนี้ก็ ห้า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 นะฮะแล้วก็จำไว้ด้วยนะจดไว้ด้วยนะอ่าแล้วก็ล็อกอินนะฮะ เวลาถ้าเราต้องการรี ไอ ดี ก็มาทำแบบนี้เรื่อยๆนะฮะเออก็ล็อกอินไป อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวเฮ้ย อ่า ก็ล็อกอินถูกแล้วนี่ อ่า ประมาณนี้นะฮะ พอล็อกอินเสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้ของผมโหลดแล้วไงมันโหลดแล้วมันก็เลยเออมันอันนี้เนาะ อ่า อ่า อ๋อมันบอกว่าให้ต้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องมีอักษรด้วยว่ะ อ่าอันนี้ก็ต้อง A A A นะครับผม โอเค ปั๊บนะฮะ เฮ้ย มันไม่ได้วะ อ่าแต่เนี้ยพอได้แล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ เราก็มากด คือตัวอักษรมันต้องแบบว่าตัวเล็กตัวเอ่อตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็รหัสต้องยาวหน่อยนะ แล้วก็กดอ่าพอได้รหัสปุ๊บก็กด Google Play อีกรอบหนึ่งนะผม นี่ฮะ เห็นข้างล่างไหม อ่า พอข้างล่างปุ๊บมันจะดาวน์โหลดให้นะฮะนี่ มันจะดาวน์โหลดให้ เห็นไหม ซึ่งผมดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนี่ฮะ แล้วก็ต้องมีไฟล์ เอ พี เค แล้วต้องมีแอป เอ พี เค Pure ด้วยนะฮะ ใครยังไม่มีก็ไปโหลดนะฮะ เอ พี เค Pure หาใน Google ได้นะฮะ นี่ฮะ พอโหลดเสร็จปุ๊บก็ติดตั้งด้วย เอ พี เค Pure เรียบร้อยเลยครับ จบข่าวนะฮะ ก็สามารถโหลดได้นะฮะ ทั้ง BlueStacks ทั้ง อ่า มือถือก็ทำแบบนี้นะผมเนาะ เอ พี เค Pure ก็พิมพ์ตรงนี้แหละผมว่าเป็นเนี่ย Google แล้วก็พิมพ์ว่า อ่า A P K นะฮะ Pure นะฮะ นี่เลือกอันแรกเลยครับ นี่ มันจะอยู่ตรงขวามือให้ดาวน์โหลด เอ พี เค แอป เอ พี เค Pure นะฮะ ดาวน์โหลดไปนะผมเนาะ ตามนี้เลยครับผมเนาะ นี่นะฮะ วิธีง่ายๆในการสมัครก็ อ่า อย่าลืมนะฮะ เข้า Google นะฮะ ใคร App Store App Store นะ Account Manager ต้องล็อกอินทำด้วยนะฮะ ส่วน Google Play นะฮะ เนี่ย ถ้าผมใส่แล้ว <laughs> มันก็จะโหลดต่อเนื่องอย่างเงี้ยผมเนาะ อ่า ประมาณนั้น อย่าลืมล็อกเอาท์ออกด้วย แล้วก็มาล็อกอินใหม่นะฮะ อ่า เวลาทำ ไอ ดี ใหม่ นะ อย่างสมมติเนี่ย เข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าออกจากบัญชีนะฮะ แล้วก็ออกจากบัญชีนะผม อ่า เนี่ยพอเราจะเข้าบัญชีแล้วก็เข้าบัญชีใหม่ได้ผมไม่ยากนะผม ประมาณนั้นนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะยังไงก็ เกมมันก็น่าเล่นนะเนาะ ยังไงก็ทำเป็นคลิปแล้วนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะผมเนาะ ยังไงก็ฝากช่อง mtogame ด้วยกดไลค์กด subscribe นะพรุ่งนี้ก็เจอกันครับผมก่อนเที่ยงนะฮะเจอกันแต่เช้านะฮะมาเล่นเกมสนุกๆแบบนี้ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม